เฮ้ย
มองไม่เห็นครับ
มองไม่เห็นมองไม่เห็น เห็นไหม เราจะมาทดสอบความเร็ว F สิบหก ครับเป็น อี ดี เอฟ ห้าสิบ มิล คลิปแรกที่เราประกอบกันไปแล้วก็บินกันไปคลิปนั้นเรายังไม่ได้ลองอะไรครับแค่ลองบินเฉยๆแต่ลมมันแรงเดี๋ยวคลิปนี้ลมไม่ค่อยมีเดี๋ยวเรามาลองกัน
แรงงัดไหม
โอ้ต้องจะแรงนะอาจารย์นะ แบบเป็นเก้าร้อยมิลลิแอมนะครับ
หรือพันห้าก็ได้นะ
น้ำน้ำหนักน้ำหนักเบามากนะครับ ช่องช่องเครื่องมือก็จะแคบหน่อยนึง นี่ครับดูจากขนาด เล็กมากครับลองฟังเสียงดู
แรงลมแรงเอาเรื่อง
ตัวนี้จะเป็นแบบสามเซลล์นะครับลำเป็นลำของโรงงานนะครับเป็นโฟมฉีดขึ้นรูปนะครับ เป็นโฟมฉีดขึ้นรูป ทั้งลำแทบจะไม่ได้ใช้กาวเทียนนะครับใช้กาวยูฮูประกอบ พร้อมกับกาวร้อนนะครับโฟมชนิดนี้ยิงกาวร้อนได้เลย
เล่นของอีก
เรามาทดสอบความเร็วกัน เฮ้ย
มองไม่เห็นครับ
มองไม่เห็นมองไม่เห็น เป็นไรมาอาจารย์
ไม่เป็นไรครับ
เมื่อกี้ตกใจด้วย
ตกใจแล้วตื่นเต้น
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นตื่นเต้น
ก็ safety ครับไม่เป็นไรครับลงหญ้าช่วยครับโอ้ไม่มี
โอ้มีหัวนิดหน่อยหัวนิดหน่อย
นี่หน่อยเดี๋ยว ไม่ครับ ได้ครับได้
เฮ้ยตื่นเต้นหรือเปล่าวะ
ผมว่าตื่นเต้นนะพี่ลำมันเล็ก
ขึ้นอย่างนี้เลยขึ้นอย่างนี้เลยไม่บัง
เดี๋ยวเดี๋ยวปลาขึ้นนู่นเลย เมื่อกี้กินกินขวา มันเกาะอากาศยากด้วย รอลมแป๊บ ขวาขวายกซ้ายซ้ายยกอัพขึ้นดาวขึ้นลง
ไปแล้วครับ
อุ้ยมันแวบว่ะ เอ๊ะเป็นยังไงวะ พอเร่งพอเร่งแล้วมันมุดอ่ะ มันเกิดจากอะไรอ่ะ โอ้หัวเบา ครับ หัวเบาหน่อย หัวเบานิดนึงครับเดี๋ยวแป๊บนึง ขุดครับมีการขุดครับ ขุดขุดเอา ซี จี ครับ เวลาเราหา ซี จี ไม่ได้นะครับคือ เราก็ต้อง แก้ไข สถานการณ์เบื้องต้น ขุดให้แบตมันไปข้างหน้าให้ได้ครับ นี่ครับเรามาเรามาแก้ไขกันขุดเลย ขุดสุดเลยนะ
เอากันสดๆเลย
อืม
มีดไม่ต้องนิ้วเฉพาะ
<laughs> เพราะความอยากบินแท้ๆ อ่ะ อึบใส่หัว อึบ ช่างซีจีใหม่ ก็ยังเบาอยู่นิดนึงครับ
เอาก้อนหินถ่วงมาพี่
อืมเดี๋ยวเอาหินใส่ดิ
วานี่ไม่มาเลยเมื่อวาน
ก็ยังเบาอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาน็อตเอาน็อตจิ้มนี่สักตัวก่อนเดี๋ยวหาน็อตแป๊บ นี่ครับ อาจารย์บอกลมเลิกแล้วลมเลิกความคิดแล้ว <laughs> อาจารย์บอก
ต้องปรับไปนั้นน้อย
อาจารย์บอกลมเลิกความคิดแล้ว
เจอน็อตเข้าไปครับ
อัดน็อตเข้าไปเลยหนึ่งตัว
มันต้องเจอเจ็บๆฮะ
นี่ มันอาจจะเป็นคลิปที่สองหรือจะเป็นคลิปสุดท้ายแล้วก็ไม่รู้นะครับ
ไอ้นี่มันอัพอัพกดหัวลงนะเนี่ยข้างหลังเนี่ย
พอได้หน่อย
กดลงนะ มันกดลงนะ เนี่ยมันกดลงนะมันก็หัวก็จะทิ่ม
อืมใช่ใช่เพราะเมื่อกี้มันกินกินขวา ครับเรามาดูครับ
อ่าสวยงาม
ได้
เออ ต้นตาลครับเดี๋ยวจะลอดต้นตาลให้ดู
นี่ครับได้ ซี จี เมื่อกี้หัวมันเบาไปเนาะ แบบอาจารย์ว่าแบตสักพันห้าเนาะ อ่าเดี๋ยวเราจะมาลองความเร็วกันก่อนครับ ลองจากไหนดีเอาเอาส่วนมากครับเวลาจะลองก็ต้องตามลมอย่างเดียวแหละ มาครับ สุด โอ้ความเร็วเหมือนจะเอาไม่อยู่
เอาลงตาม ไปครับ ไปเลยครับชุด โอ้เร็วครับเร็วเร็วเร็วต้นตาลครับเอาครับเออ
เฮ้ย ปีกมันอ่อนอะวีเลยนะ
ปีกปีกจะลู่ลมเลยพี่
ปีกอ่อนอะ
โอ้โหปีก
โอ้ยปีกวีอะ เนี่ย พี่แมวผมว่า ที่เลขร้อยแล้วมันไม่นิ่งก็ปีกมันวีเนี่ยเนาะ
ไม่ใช่ครับ
ไม่มีอะไรดามนะครับ
ผมล้วน
เออ นี่ผมล้วนๆเลยไม่มีอะไรดามนะ แต่ถ้าบินบินช้าๆได้อยู่เนาะพี่แต่ถ้าเกิดเราบินเร็วสงสัยต้องกลับไปดามปีกแล้วแหละ
ๆได้ได้ อันนี้เคลือบเลยพี่
ครับลงครับเต็มที่ครับ
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราลงมาดูปีกกันครับว่า ว่าปีกเป็นรูปลักษณ์ยังไง
ปีกวีครับ
เดี๋ยวดูปีกวี สวยๆลงท้ายอีกรอบ เดี๋ยวลองไงท้อง ไม่ได้ ลงลงจริงครับรอบนี้ลงจริง
ไม่ได้ครับลมแรง
ลมเริ่มโยกแล้ว โอ้โห
เบรกด้วย
พี่ว่าปีกวีไหม
วี หรือไม่วีแล้ว ต้องแอนบ้างแหละ นั่นไง
โอ้โห
มันต้องมีแอนบ้างแหละ
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวใส่หัวก่อน โอ้โห วีครับไม่เหลือ โอเคครับไม่บินสนุกสนุกครับผ่อนคลายได้สบายเลย ฝากคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
อันนี้ผมต้องต้องใช้
พี่อย่าถอดพี่อย่าถอด
เนี่ย ต้องใช้ใบใหญ่กว่านี้หน่อย จากสิบสามไม่เป็นสิบสี่ครับ ไม่ต้องโซน ต้องอย่างนี้เพียวๆ
เลยพี่ โอ้ขึ้นสวยครับ อย่าถอนพี่อย่าถอน